วันนี้เราจะซักชุดเจ้าสาวกันนะคะ เป็นชุดไทยนะคะ มีเลื่อม มีเลื่อมอย่างนี้นะคะ เราจะซักด้วยน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวนะคะ หนึ่งส่วนใส่ผ่าน้ำไปเลยนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ผ้าเด็กอ่อนสูทผ้าไหมได้หมดนะคะ ลูกค้า เราจะแช่ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ แช่เพื่อขจัดคราบสกปรก คราบเหงื่อไคลออกนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เห็นไหมคะ แค่เราขยี้ขยี้เนี่ย คราบเหงื่อคราบครีมกันแดดรองพื้นคราบขี้ฝุ่นที่เราใส่ คราบเหงื่อไคลก็หลุดออกมาน้ำก็จะขุ่นๆเลอะๆอย่างนี้นะคะ นี่คือวิธีการสาธิต ชุดไทยของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ กับผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ